มาจ้า วันนี้ จะตำส้มมะละกอนะคะ วันนี้เราก็มีกุ้งสดด้วย อันนี้หอมจริง กุ้งสดๆเลยค่ะ เป็นๆเลย โขลกก่อนนะ ตำส้มกินแลงค่ะ วันนี้ ฝนตกขายของไม่ปัง stop ก่อน stop ก่อนนะคะ โอเค ตำแล้วก็ตำแหลกๆเลย นี่ค่ะพริกหกเจ็ดเม็ดค่ะ แล้วเราก็จะใส่ปลาร้าต่อนไปนะคะ ต่อนปลาร้าจะได้ฉีกด้วย ปลาร้าสดๆค่ะ ฉีกต่อน วันนี้เราใส่ปลาร้าสด ปลาสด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 เลย ก็ อันนี้เป็นมะละกอที่เราสับไว้นะคะ ลูกเล็กไปหน่อย โอเค แล้วก็มีมะเขือ พริก มะนาว มะนาวบีบใส่ก่อน หอมจีนด้วย โอ้วันนี้เราจะใส่หอยดองด้วย จะได้นัวๆ ตำหอยดองกุ้งสดนะคะ นัว อืม เราก็จะเลือกแต่ ตอนมันแซ่บๆเลย นี่ น้ำมันเราจะเอาทิ้งนะคะ เพราะว่ามันเป็นน้ำหอยดอง แบบนี้แหละแซ่บสุดๆเลยค่ะ น้ำมันจะเททิ้งลง ตำเลยค่ะ คลุกคลุกคลุก โขกโขกโขก
วันนี้หนูอาบน้ำมาแล้วมาเจอกับคุณแม่อีกแม่ทำอะไรอ่ะ
จ้า
ตำกุ้งสดค่ะ
เออเหรอ ตำ ส้มตำอะไรของแม่วะ เนอะ
<laughs> มาแล้ว
มาจากการ
ต้องต้องเอาทุกทุกฉากต้องไม่ให้มีเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ยตายเลย
หนูลอยมาทุกครั้ง
เฮ้ย
อร่อยอ่ะ
ต้องมีน้องตลอดอ่ะไม่มีไม่ได้เลย
หนูว่า
ว้า
ว้าวเออ
ว
แม่ทำมาดีๆยังยังไม่พอแม่ต้อง
เสร็จ
ขูดคุอีกต่างหาก
คุณอะไรนะโคกโคกไม่คือคุ
คุ อ้าว
<laughs>
เสร็จแล้วจ้า ส้มตำนะคะ
เอ้ย หันมามองเกิดด้วย
เอ้ย
ทำไมอ่ะ
คนก็นั่งอยู่ตรงนี้กัน
วาย
นั่งตรงนี้คือกัน
นี่มาม่าของหนูจ้า
<laughs>
ไม่ได้ถ่ายไม่ได้ดูค่ะแต่กินค่ะ
จ้า
แค่พาสวบจ้ะนี่กุ้งเน้นๆเลยค่ะ อืม เน้นเน้น เลย
โอ้โหรู้ไหมแม่ปากใหญ่มากข่าวขจัดตลกเลย
อืม ข้าวเหนียว
ฮะ
ข้าวเหนียว
ไม่เอาไม่อยากกินกับแบบนี้มาม่าไม่เคยกินกับข้าวเหนียวเลย
อืม อืมอืมอืม
อึ่งมี
อืม
เอ้ยแม่ต้องให้หนูชิมด้วยนะ อ่ะ
อืม
แม่กินขามันเหรอ
อืม อืม แซ่บมาก
คนกินอะไรกินคากิเหรอ
น้ำน้ำ
กินคากิเหรอ
แม่
อืม
กินอะไรอ่ะ กินคากุ
เมื่อกี้กิน
อันนี้ก็เห็ดค่ะ
เฮ้ยเมื่อก่อนนะค่ะที่กิน
อืม อร่อยมากเลย กินทุกอย่าง ไก่ย่าง เค็ม
อืม
อืม
เฮ้ยเมื่อกี้ใครข่มอย่างแรงเลย โต๊ะดิ้นได้ด้วย
อืม
มาขับ
โต๊ะเป็นเหล็กแล้วไม่รู้ทำไมชอบดิ้นจัง
อืม ต้มอึ่ง อึ่งไข่ อืม แบบ กุ้งแน่นๆ อืม ครับ บาย